เฮ้ยทำไมปากใหญ่ยังวะ เฮ้ย โอ้โห ช่อนครับช่อนช่อนปกติเหยื่อตัวนี้หมานนะครับเหยื่อที่ผมใช้เนี่ย เป็นเหยื่อหมานเลยแหละ ตีเหยื่อตีเหยื่ออื่น ไม่กัดนะครับ แต่พอลองเหยื่อตัวนี้เท่านั้นแหละ เห็นผลเลยครับ ผมให้ฉายาว่าอาจารย์เหยื่อครับ ผมตั้งชื่อว่าอาจารย์เหยื่อ เอ้ยกัดกัด เอ้ยอยู่อยู่อยู่เอา โอ้โหกินเงียบมาก มาแล้วครับนั่นนะ ใหญ่หรือเปล่าใหญ่หรือเปล่าโหคลื่นน้ำ เฮ้ยทำไมคลื่นน้ำใหญ่จังวะ เฮ้ย ตัวใหญ่ครับนั่นนะตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับ เฮ้ยทำไมปากใหญ่จังวะ เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยทำไมปากใหญ่จังวะ เฮ้ย โอ้โห ช่อนครับช่อนช่อน ช่อนใหญ่ครับ ช่อนใหญ่ครับนั่นนะ เฮ้ย เฮ้ยจะหลุดแล้ววะ จะหลุดแล้ววะ จะหลุดแล้วครับนั่นนะ gripper อยู่ไหนวะ gripper อยู่ไหนวะ จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว